ถ้าเกิดนักเรียนล้มเหลวซ้ำๆซากๆ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หลังคลิปนี้มีเรื่องมาเล่าเช่นเคยฮะ มาทำโจทย์ข้อนี้ก่อนนะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า object รูปต่างๆกัน แสดงว่าวัด grammar แน่นอน นักเรียนสังเกต หน้าช่องว่างมีคำว่าอะไร มีคำว่าอะไร มีคำว่า no แปลว่าไม่มี จำฮะ no เนี่ยจะนำหน้าคำนามอะไรก็ได้ นำหน้าคำนามอะไรก็ได้ เป็นเอกพจน์พหูพจน์ หรือนับไม่ได้ได้หมดเลยจ้า เช่นบอกว่า no child was present ไม่มีเด็กอยู่ที่นี่นะตอนนี้นะ present คือปรากฏตัวหรืออยู่ที่นี่นะตอนนี้ ส่วน no children were present อันเนี้ยเขาใช้กับพหูพจน์ก็ไม่ผิด ก็แปลว่าไม่มีเด็กๆคนไหนเลยอ่ะอยู่ที่นี่นะตอนนี้นัดติวไว้ตอนตีสองไม่เห็นมาหาครูเบิร์ตเลย ใช้กับเอกพจน์ หรือพหูพจน์ก็ได้ แล้วนับไม่ได้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ เช่น water information เป็นนามนับไม่ได้นะ เติม no ไปข้างหน้าก็ได้ no water is available แห้งแล้งมากไม่มีน้ำให้กินให้ใช้เลยปากแตกแล้วเนี่ย หรือ no information was given ไม่มีข้อมูลส่งมาให้เลยอะสรุปนะฮะ no นำหน้าคำนามประเภทใดก็ได้ no นำหน้าคำนาม no นำหน้าคำนาม no นำหน้าคำนามประเภทใดก็ได้ ข้อไหนเป็นคำนามครูเบิร์ตข้อที่ชัวร์ๆนะ คือคำที่ลงท้ายด้วย ship an ตีริเมนอันคือข้อ D dog เข้ารอบไปก่อน ส่วน object ก็เป็นคำนามได้ แปลว่าวัตถุสิ่งของ an กับ d dog เข้ารอบ d dog แปลว่าอะไรอ่ะ d dog เนี่ยจะแปลว่าการต่อต้านฮะ objection การต่อต้าน objection การต่อต้าน ต้องลองแปลโจทย์ เขาบอกว่าผู้ชายที่ชื่อริคาโดเนี่ยเขาไม่อะไรไม่รู้นะ ในการถูกเสนอชื่อให้รับตำแหน่งตำแหน่งหนึ่ง ชื่อตำแหน่งไม่ต้องแปลไม่มีผลต่อ grammar ฮะ น่าจะหมายความว่าเขาไม่มีการต่อต้านในการถูกเสนอชื่อเข้ารับตำแหน่งนั้น ไม่ต่อต้านตอบข้อ D dog จ้า A ผิดเพราะแปลว่าวัตถุ มาดูศัพท์ในโจทย์นิดนึงคำว่า nominate ได้ยินในตอนประกาศรางวัลออสการ์บ่อยมากว่าครูเบิร์ตเนี่ยถูก nominated ให้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแบบเนี้ย nominate แปลว่าเสนอชื่อฮะ nominate เสนอชื่อ objection ทวนอีกรอบ แปลว่าต่อต้าน คือเขาบอกว่าผู้ชายที่ชื่อริคาโดนะไม่ต่อต้านในการถูกเสนอชื่อให้รับตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งครับ มีเรื่องมาเล่าครับ มีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสิ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องลีเดีย เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้กำลังคิดค้นมือถือที่ไม่ต้องชาร์จแบต คือสามารถใช้พลังงานจากฝนจากลมจากฟ้าจากแสงอาทิตย์ได้ ปรากฏปรากฏเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแก แกทดลองล้มเหลวหลายสิบรอบมากเลยเนี่ยลีเดียเริ่มท้อใจแล้ว ปรากฏว่าตอนที่เขาเนี่ยเข้าไปนั่งเศร้าๆในห้องแลบเขาเจอสมุดบันทึกของนักวิทยาศาสตร์รุ่นพี่ที่โด่งดังมากๆ เล่มหนาเป็นปึกเลยอะเหมือนสมุดโทรศัพท์ในสมัยก่อนเลยลีเดียก็เปิดดูโอ้ยสงสัยเขาต้องคิดค้นอะไรยอดเยี่ยมได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ปรากฏไม่ใช่ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยเป็นหนังสือบันทึกความผิดพลาดทั้งเล่มเลยฮะ หมายความว่ากว่าที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้จะโด่งดัง กว่าจะคิดอะไรจับจับเจ๋งๆได้เนี่ย ล้มเหลวเป็นปึกหนามาก ลิเดียมีกำลังใจแล้ว เฮ้ย นี่ขนาดรุ่นพี่ เขายังล้มเหลวเป็นหมื่นหมื่นครั้งเลย แล้วเราเป็นใครล่ะ ไม่ได้ละ เดี๋ยวฉันจะกลับไปทำการทดลอง แล้วจะล้มเหลวให้หนาเท่ากับสมุดโทรศัพท์แบบนี้ให้ได้เลย หลังจากนั้นไม่นาน ไม่ถึงกับเป็นสมุดหนาเหมือนสมุดโทรศัพท์หรอก ลิเดียก็คิดค้นมือถือที่สามารถชาร์จแบตภายในตัวเองได้เลย โดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จ กลายเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า รู้ว่าอะไรจ๊ะ Doubt kills dream more than failure. Doubt แปลว่าความสงสัย ในที่นี้สื่อถึงความสื่อถึงความสงสัยในตัวเอง Failure ความล้มเหลว Failure ความล้มเหลว Trust your journey เขาบอกกับเราว่า ความสงสัยในตัวเองเนี่ยมันฆ่าความฝันมากกว่าความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นฮะ จงเชื่อมั่นในทางเดินของคุณ ถ้าเกิดนักเรียนอยากได้ TOEIC เจ็ดร้อยห้าสิบ up แต่ตอนเนี้ยได้แค่ สองร้อย กว่าๆเพื่อนว่ายังไงพ่อแม่ว่ายังไง คุณครูว่ายังไง ไม่ต้องสนใจ ลงมือฝึกให้เต็มที่ฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเกิดนักเรียนผิดซ้ำๆซากๆ จนเกิดเป็นทักษะที่ถูกต้องขึ้นมา ยังไงยังไง เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็อยู่ใกล้แค่ในอนาคตที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนแรกเกือบจบไม่ลง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ